สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ มาเที่ยวภูเก็ตในช่วงสถานการณ์หลังโควิด -19 นะคะ แล้วก็หลังจากที่อยู่มา 2 วันนะ ปองเจอคนที่ภูเก็ตเนี่ยเขาพูดกันเยอะมาก พนักงานโรงแรม หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของนะคะ เขาก็จะพูดกันแบบว่าที่นี่ลำบากมากๆนะคะ แบบมันไม่มีนักท่องเที่ยว คนตกงานเยอะ เมืองเงียบ ป่าตองตอนนี้กลายเป็นป่าช้าไปแล้วนะคะ แล้วก็คนน่าสงสารเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้เดินมากินร้านไอศครีม ซึ่งเป็นไอศครีมเทอรี่ชื่อดังของภูเก็ตนะคะ แล้วก็มาเจออยู่แก๊งหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นพี่ๆที่ตกงานนะคะ บางคนเป็นหมอนวดจากหาดกำมะลา ก็ต้องขับขึ้นมาทำงานที่นี่ บางคนเป็นนักดนตรีอยู่บนเรือยอชต์ค่ะ เป็นช่างภาพ ทุกคนมีงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติหมด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือตกงานก็ต้องมาหาอาชีพทำ ถ้าใครมาเที่ยวภูเก็ตนะคะ ก็มาช่วยกันสนับสนุนพี่เขาได้เนาะ แวะมาเขาก็เปิดหมวก สามารถมาแบบนวดได้ นวดไม่แพงนะคะ นวดไม่แพงนะ 15 นาทีก็ได้ แล้วก็นี่ค่ะมาฟังเพลง เปิดหมวกได้เลยนะคะ เนี่ยมาพูดคุยกับพี่เขาได้มานั่งแบบชิลๆได้ แล้วเขาก็มีของขาย มีพวกเครื่องราง มีเสื้อสวยๆด้านใน มีพี่คนสวยขายโมจิโต้ มาลองมาเที่ยวกันได้ แล้วก็มากินมาให้กำลังใจกันนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ปองเยอะๆนะคะ ถือว่ามาช่วยชาวภูเก็ตกันเผื่อใครมาเที่ยว จะได้มาถูกตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับอยู่ตรงข้ามกับร้านไอศครีมเทอรี่นะคะ ง่ายๆแค่นี้เองขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะ